ไปดูประเด็นต่อไปกันเลยนะครับ ก็เกี่ยวกับอากิระนิชิโนะเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมนิชิโนะตอนนี้อยู่ญี่ปุ่น
นี่ อ่าฮะ
ใช่ เมื่อวานนี้คือมีการประชุมสมาคมกัน
อ๋อ
ผู้สื่อข่าวก็ไปกันหลายคนนะครับ
อืมฮึอืม
ก็มีผู้สื่อข่าวที่ไปถามกับ คุณโจปาทิสุวพงศ์ด้วยนะครับเรื่องการที่นิชิโนะเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับผม อืม
เอ๊ะนิชิโนะถ้ากลับมาไทยเนี่ยมีการไปดิวกันเรื่องของผู้ช่วยโค้ชไหม
อ่าฮะ
อ่านี่
ซึ่งเรื่องเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะเคยถามกันตั้งแต่เขามารับตำแหน่งแรกๆแล้วว่า
ตั้งแต่ห้องแถลง วันแรกเลยผู้ช่วยเป็นใคร
ตั้งแต่แรกแล้วว่า ว่าว่า เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะมีทีมงานติดสอยห้อยท้ายมากับเขามาทำงานที่ไทยแล้วด้วยเนี่ยมีไหม
ครับ
อยากจะได้บ้างไหมมือขวามือซ้ายอะไรก็แล้วแต่
อ่าอ่า อ่า
แต่เขายืนยันณวันนั้นที่เซ็นเซ็นกับกับทีมชาติไทยก็บอกว่าเขาต้องการที่จะมาเขาเรียกว่า
ณวันนั้น
ทำงานให้คนให้ให้ให้คนไทย
ให้คนไทยอ่ะ ครับ
มากกว่าไม่ได้เอาแบบว่าเอาเซตทีมงานของของเขามา
อ่า
อะไรแบบนี้ต้องการมาปกปั้นปกปั้นแล้วก็เป็นอาจารย์ให้มากกว่า
ก็เหมือนเป็นการ อ่าก็มึงทั้งการเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็การให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าวันนั้นผมจำได้นิชิโนะเองก็สัมภาษณ์ว่าแต่ในอนาคตก็ไม่แน่เขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้แบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ฟันธงว่าอ๋อ ทั้งสัญญาจะ ไม่มีสิทธิ์การเปลี่ยนแปลงแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ไม่แน่
อือฮึ อืมอืม
นะครับซึ่งผู้ช่วยโค้ชชาวญี่ปุ่นเนี่ยผมแต่ว่าที่ผู้สื่อข่าวถามเมื่อวานเนี้ยผมคิดว่าเอ่อยังไงแล้วช่วงเวลา ในช่วงปีนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
อืมอืม อืม
ไม่มีทางเพราะว่าหนึ่งก็คือแมตช์ฟุตบอลโลกเหลือสามเกม
อืม อืม
กับ เอ เอฟ ซูกิครับ
อืม
คือหนึ่งต้องพูดกันตามตรงว่าตอนนี้อย่างสมาคมกีฬาฟุตบอลเองเนี่ย
อืม
ก็เป็น <laughs> คือพนักงานเขาก็
อืม
เรื่องเงินเขาก็ไม่ได้จ่ายเต็มนะหมายความว่ามันคือต้องพูดว่าทุกหน่วยงาน
ใช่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  ใช่ใช่ อืม
ตอนนี้บริษัทห้างร้านต่างๆมันส่งผลกระทบกับโควิดหมด
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดจะไปจ้างสตาฟโค้ชชาวญี่ปุ่นเนี่ย
มามาตอนนี้เลยนะมันก็
อ่าหมายความว่าพูดง่ายๆองค์กรเนี่ย
อืม
ลดเงินเดือน
อืม
พนักงานตัวเอง
ครับ
แต่พอหายจากโควิดปุ๊บ เอาไปจ้างคนมาเพิ่ม
อืม
อ่ะอย่างเงี้ยเหมือนเชลซีตอนนี้ผมอ่านข่าวอ่ะ
อืมอืม <laughs> อ่าใช่
อ่าตอนนี้เชลซีเนี่ยซื้อจะซื้อติโมแวร์เนอร์
อืม
ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งเชลซีเนี่ยขอให้สโมสรตัวเองเนี่ย
อืม อืม
สมาชิกนักเตะตัวเองเนี่ยลดเงินเดือน สิบเปอร์เซ็นต์มีรายงานว่า
อืม
เซซ่า อัสปิกุเอต้า
อืม
จะขอเข้าไปคุยเรื่องนี้
อืม
อันนี้อันนี้รายงานจากอังกฤษนะที่ผมอ่านนะ
<laughs> เออ
นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบแต่ผมอันนี้คือเราเราไม่ได้หมายความว่าสมาคมจะไปจ้างโค้ชญี่ปุ่นนะแต่ผมหมายความว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงนี้
อืม อืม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 
นะครับ
แต่แต่ก็เหมือนกับว่าเอ่อพยายามหาประเด็นข่าวกันว่ามีโอกาสไหมถ้า
อ่าใช่เพราะว่านิชิโนะอยู่ญี่ปุ่น
ใช่ก็อาจจะมีดีลกันไว้ก่อนไหมไว้คุยคุยกันไว้ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ทางสมาคมเองก็ยืนยันบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เพิ่งคุยกับทางนิชิโนะหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้มันเคยถามกันมานานแล้วนะฮะ
ครับ ครับ ใช่คือผมคิดว่าอะ พูดกันตรงๆนะ
อืม
สองศูนย์สองศูนย์เนี่ยไอ้โค้ชชาวญี่ปุ่นที่เป็นผู้ช่วยเนี่ยนิชิโนะจะยังไม่มีการพูดถึงแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ท่ามกลางทัวร์นาเมนต์อยู่หมายความว่า
ครับ อืมอืม
สมาคมก็คงจะแบบ ก็คือต้องรอให้จบก่อนนะเผลอๆอ่ะเราพูดกันแบบ
อืม
คือมันมีสิ่งที่เอาหมายความว่าเราไม่ได้หมายความว่านิชิโนะจะแบบโอ้จะอยู่กับเราเป็นสิบปีนะ
อืม
ในโลกของฟุตบอลเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมพี่ชูเรามองว่าถ้าเกิดสามเกมนี้เราไม่ประสบความสำเร็จสมมุติ
อืม อืม
อันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ไง
อืม
สามเกมนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เอ เอฟซี
อืม
ครับไม่ประสบความสำเร็จ อ่ะ
<laughs>
ต้องคือหมายความว่าเราต้องกลับมาคุยกันใหม่
ถูก
ว่าแนวทางที่เราเดินอยู่ถูกต้องไหมใช่ไหมถ้าแนวทางที่เราเดินอยู่ยืนยันว่าจะให้นิชิโนะไปต่อกับทีมชาติไทย
อืม อืม อืม
นิชิโนะอาจจะขอว่างั้นผมขอ ผู้ช่วยเป็นญี่ปุ่นได้ไหม
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
หรือ พอสองพันยี่สิบไม่ประสบความสำเร็จนิชิโนะอาจจะประกาศความรับผิดชอบก็ได้คืออะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม อืม อืม
มันไม่มีอะไรที่แบบแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วพี่ชูมองไงเรื่องโค้ชชาวญี่ปุ่น
ผมว่าให้มุมมองผมนะควรต้องมีอ่ะเพราะว่า
อ่า
ถ้าผมเอาผมเอาแบบพวกแบบบรรดาพวกโค้ชกุนซือระดับโลกเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเจอร์เก้นคล็อป
ครับ อ่า คือเขามีทีมงาน
คือขาดมือขวาที่คู่ใจไปก็ก็ต้องหามือขวาที่มาทำงานกับเขาอย่างอย่างอย่างเป๊ปขาดมิเกลเตต้าไปก็ต้องหาคนใหม่มาแทนอย่างเร่งด่วนเลยเพราะว่าเขาทำงานคนเดียวไม่ได้หรอกเพราะว่า
ครับผม อ่า อืม
รายละเอียดเรื่องข้อมูลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งโค้ชเองดูภาพรวม กว้างจัดอ่ะ มันไม่ถ้ามีมือขวาที่มัน
อืม
เขาเรียกว่าเข้าไปวิเคราะห์เพิ่ม
ครับ
ช่วยเขาอีกเนี่ยมันก็จะดีและยิ่งเนี่ย นิชิโนะเองคล่อมอีกกับชุดเล็กชุดอะไรด้วยนะมันก็จะทำให้มันทำให้เขาเองอาจจะต้องแบ่งเบาภาระกันไปแล้ว
อ้าวโหทำงานหนัก อ่า ครับ
แล้วพอเวลาโยนงานให้โค้ชคนไทยปุ๊บเนี่ยโอ้โหความกดดันพุ่งไปที่คนนั้น
อ่า
คนนั้นก็เลยแบบโปรไฟล์ไม่แน่นอีกแล้วก็เรียกว่าสภาวะจิตใจ รับความกดดันไม่ได้อีกก็ไม่อยากจะทำงานก็เลยกล้าๆกลัวๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าในเมื่อถ้ามีมือขวามาประกบเขาเนี่ยมันก็จะทำงานง่ายขึ้นอย่างเช่นนะวันนี้นิชิโนะเองก็มีผู้จัดการส่วนตัวเป็นชาวญี่ปุ่นแล้วที่แต่ว่าเป็นคนที่คลุกคลีกับกับ
ครับ อ่า อ่า อืม กับฟุตบอลไทย
วงการฟุตบอลไทยใช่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 
นะครับก็คือทำให้ทำงานได้
ง่ายขึ้นการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยอืม
ง่ายขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามองในข้อดีคือการที่มีผู้ช่วยเป็นคนไทยก็คืออย่างน้อยเนี่ย
อืม
โค้ชไทยมีข้อมูลนักเตะไทย แน่
ใช่อืมอืมอืม
อ่าดีกว่า อ่าแต่โค้ชญี่ปุ่นอาจจะมาเพื่อหนึ่ง เรื่องของที่ปรึกษาด้านแท็กติก
อืมอืม
อะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
นะครับ
แต่นิชิโนะเองเนี่ยสไตล์นิชิโนะเองเขาทำงานให้ เจ เอฟ เอ สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นอยู่แล้วซึ่งก็แน่นอนว่าเขาเป็นน่าจะเป็นระดับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เป็นระดับวิทยากร
ซึ่งเขาก็เชื่อเอ่อมั่นในตัวเองว่าสามารถที่จะปลุกปั้นให้คนอื่น ได้เหมือนกันกับคน
อ่า
เพราะกับการทำงานที่เขาเคยทำกับ เจ เอฟ เอ แล้วก็เคยกับรับงานบทบาทกุนซือที่บอกว่าขัดตาทัพไปฟุตบอลโลกอ่ะ
ครับ
แบบ ภารกิจเร่งด่วนหรืออะไรเงี้ยเขาก็เคยทำแบบนั้นมาได้
อ่าฮะ
อืม
ใช่นะครับอ่ะเรื่องแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยที่เรามาคุยกันก็คือมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนในช่วงที่นิชิโนะจะ comeback กลับมาเห็นว่านิชิโนะน่าจะกลับมาประเทศไทยจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมนะเข้ามาทำงานหมายความว่าอ่ะก็กลับมาแล้วเพื่อเหมือนแบบมาคุยงานกัน
ยางหลอกยางหลอก อืม อืมอืม อืม
นะครับการเตรียมทีมชาติจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องโค้ชผู้ช่วยเนี่ยยังไงไม่น่าเกิดขึ้นในปีนี้แน่นอนนะแต่เรื่องอนาคตผมคิดว่าถ้านิชิโนะอยากได้ก็ต้องคุยกับสมาคมอะแล้วค่าจงค่าจ้างก็ไปเคลียร์กันเองแต่ว่าถ้าเกิดมาก็ต้อง
อืม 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 อืมอืมอืม
<laughs> ผมถึงบอกไงว่า <laughs> มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ค่าใช้จ่ายแน่นอน
ค่าใช้จ่ายเพิ่มแน่นอน
ขนาดบอสใหญ่อย่างที่โน้อาจจะไม่รู้แน่ไม่แน่ใจว่าโดนลดเงินเดือนหรือเปล่า
อาจจะไปดิวไปดิวแย่เอ้ยน้องไม่โดน
ไม่โดนใช่ปะ
ไม่โดนนะครับผม
เออ
อ่ะก็ว่ากันนะครับอ่ะย้ำกันอีกรอบนะครับไทยพบอินโดนีเซียแปดตุลาคม
ครับ
ยู เอ อี พบไทยสิบสองพฤศจิกายนแล้วก็ไทยพบกับมาเลเซียสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับคือแปดตุลาเนี่ยได้เว้นไป อ่าเดือนเดือนกว่าๆแต่ว่าไอ้วันที่สิบสองพฤศจิกายนกับสิบเจ็ดเนี่ยมันเตะติดกันนะคือแล้วเราหวังถึงขนาดที่จะแบบว่า
ครับ อืม
จริงๆเราหวังถึงเก้าคะแนนด้วยซ้ำเพื่อการันตีเอาให้ชัวร์
อืม ผมก็งงอยู่ว่าการที่จัดโปรแกรมแบบนี้มันหันรู้โหดมากนะ
ครับ
ตุลาคมแล้วต่อพฤศจิกายนเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าเอากันว่าสรุปจบว่าเราได้ไปต่อในฟุตบอลโลกที่กาตาร์หรือเปล่าจบกับพฤศจิกายนน่ะ
อ่า ใช่ ครับ
รู้รู้เรื่องเลยอ่ะ
อ่า นะครับผม
<laughs> เออ